โกลิอัทขู่ชาวอิสราเอล พวกฟิลิสเตียศัตรูเก่าแก่ของชาวอิสราเอล ยกกองทัพมาโจมตีชาวอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง กองทัพทั้งสองฝ่ายพร้อมจะสู้รบกัน ชาวฟิลิสเตียอยู่ทางด้านหนึ่งของหุบเขา และกองทัพชาวอิสราเอลอยู่อีกด้านหนึ่ง แต่คราวนี้กองทัพของพวกฟิลิสเตีย มีทหารที่น่ากลัวมาก ตัวใหญ่เหมือนยักษ์สูงตั้งเกือบสามเมตร เขาเข้าไปยืนตัวตรงๆในบ้านของเราส่วนใหญ่ไม่ได้หรอก และแข็งแรงมาก สวมเสื้อผ้าสวมเสื้อเกราะหนักขนาดเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัม สวมหมวกหมวกทองสำริดและสนับแข้งทำด้วยเหล็ก เขาถือหอกอันใหญ่มีปลายงอนชี้ฟ้าหนักราวสิบกิโลกรัม มีทหารคนหนึ่งถือโล่ขนาดใหญ่คุ้มกันอยู่ด้านหน้า เจ้ายักษ์โกลิอัทไม่เคยกลัวใคร เขาเดินไปรอบๆหุบเขา หัวเราะเยาะทหารอิสราเอล และตะโกนท้าว่าพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องตายพร้อมกันหมดหรอก แต่ส่งทหารออกมาสู้กับข้าตัวต่อตัว ถ้าข้าฆ่าได้ ชาวฟิลิสเตียก็จะเป็นทาสของพวกเจ้า แต่ถ้าข้าฆ่าทหารของเจ้า พวกเจ้าต้องมาเป็นทาสของเรา ออกมาสิ ไม่มีใครกล้าหาญพอที่จะสู้กับข้าเลยหรือไง แม้ว่าซาอูลจะเป็นคนตัวสูงใหญ่ พระองค์ก็ยังกลัวโกลิอัท ทหารของพระองค์ก็เหมือนกัน ไม่มีใครสักคนกล้าเข้าไปยุ่มย่ามกับเจ้ายักษ์ใหญ่ ในหุบเขานั้น ทุกคนพากันมุดอยู่แต่ในค่าย ปล่อยให้เจ้าโกลิอัทตะโกนท้าทายอยู่อย่างนั้น